เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Get the Girl รับตัวหญิงสาวนั่นเองนะครับแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะต้องทำการแก้ไขปริศนานะครับ เพื่อให้ผู้ชายกับผู้หญิงคนนี้นี่ พบเจอกันให้ได้ มา ตอนนี้นะครับ ดึงออกแบบนี้ เย่เจอกันแล้ว โอ้โหแชมเปี้ยน เล่นง่ายๆแบบนี้นะครับเกมนี้ปะด่านต่อไป โอ้โหทิชชู่ อะไรวะเนี่ย มา ดูสิครับ เย่มีกระดาษไปเช็ดตูด อย่างนั้นล่ะ โอ้โห คราวนี้นะครับ ค่อนข้างจะอยู่สูง เราต้องดึงอันนี้ออก แล้วก็อันนี้ขึ้น โอ้ย โอ้ย อุ้ย ปลิวโคตรแรง สุดยอด เป็นไง ใช้ได้นะครับ โอ้โห คราวนี้อะไรวะเนี่ย มีลาวานะครับผม ลองดึงดูสิ ไม่อ่ะ ลวกตาย โอ้โห โคตรโหด อย่างนี้นะครับ เราต้องดึงออกตรงนี้ก่อน อ่า แล้วก็ เฮ้ย ยังไงดี เดี๋ยวก่อน อย่างนี้ แล้วก็ดึงแบบนี้ เออ ยังพอได้ทิชชู่ โอ้โห เมื่อกี้นะครับ ลาวานี่ละลายทิชชู่หายไปเลย เฮ้ย เราจะต้องดับไฟ มา ดึงแบบนี้นะครับ เอามาต่อ เออ <laughs> เฮ้ย หลายแนวจริงๆเกมนี้ สนุกสนานกับเกมนี้ไม่เอ่ย ถ้าสนุกก็ให้ไปเลยห้าดาว ตอนนี้นะครับ ดึงให้ร่วง แบบนี้ นั่นแหละเพื่อน ใช้ได้ เลเวลหกกันแล้ว โอ้โห แก๊สพิษ มาสมมุติว่า เฮ้ย ยังไงดี มันติด อ่า อย่างนี้ก่อน โอ้ แก๊สพิษได้กระจายหายไปแล้ว ดึงตรงนี้ออก อ่า แล้วก็ดึงอันนี้ขึ้น เย้ ทิชชู่ อืม เกมนี้นี่เกี่ยวอะไรกับทิชชู่วะเนี่ย โอ้โห คราวนี้นะครับ น้ำท่วม เราจะลองปล่อยให้น้ำท่วม จะเป็นยังไงเอ่ย จมน้ำตายเหรอ ไม่น่าใช่ เอ้า ไม่ยอมตายนะครับผม แบบนี้ก็ผ่านได้ โอ้โห ต้องต่อท่อไหนเอ่ย ท่อนี้สิ นั่นแหละ ปลูกต้นไม้ โอ้โห ฉีดแรงเหลือเกิน ต้นไม้นี่ปลิวหายแน่นอนแบบนี้ เอาละ โอ้โห เราต้องดึงตรงนี้ออกก่อน แล้วก็รอให้มันเดินแบบนี้ เอ๊ยยังไงเนี่ย โอเค เดินลงไปแล้ว เหยียบหัวกันเลย ดูสิ ต่อไปก็ เฮ้ย นี่มันใครเอ่ย นักเลงงั้นล่ะ ถ้าเราปล่อยแบบนี้ปุ๊บ โอ้โห กระเด้ง น่าสนใจดีนะครับเกมนี้ เล่นเพลินๆ เอาละ เราจะลองปล่อยให้ผู้ชายนี่ ลงไปเจอแบบนี้ โอ้ย โดนต่อย เย่ เป็นไงล่ะ ไอ้หนุ่ม <laughs> นี่ใครเอ่ย โอ้ย โดน <laughs> นักมายากลงั้นเหรอ เมื่อกี้นี้ นี่แบบนี้นะครับผม ดึงออก เออ เอาละสำหรับตอนนี้ก็ โอ้โห เจอแก๊สพิษอีกแล้ว มา ลงไปแบบนี้ นี่ คนบ้าอะไรใช้ทิชชู่เยอะขนาดนี้ เอาละ อุ๊ย นี่มันโจรนี่หว่า ลงไปซะ เออ แล้วก็ เอาเฮ้ย ยังไงดี เออ เอาขึ้นมาแบบนี้ ส่วนผู้หญิงก็ลงมาแบบนี้ครับผม เออ โอ้โห โคตร puzzle ดูสิ เจอกับโจร มา เราจะต้อง เออ นี่ อ้า โจรตายครับผม แล้วก็ดึงแบบนี้ โอ้โห เอาน้ำนะครับ ดับลาวา เย่ โอ้โหผ่านแบบว่าใช้สมองได้อย่างชาญฉลาดจริงๆเฮ้ยข่าวดีนะครับเราจะต้องเอกดปุ่มละไม่ใช่สิต่อท่อนะครับผมอ๋อแบบนี้นี่เองอืมเราจะต่อให้เจ้าตัวนี้แอะดมแก๊สพิษตาย อืมทำไมต้องทำขนาดนี้เอาละเจอไฟอีกแล้วสมมุติว่าเราทำการต่อผิดปุ๊บ ไฟช็อตอ่า fail ครับผมเอ้าคนนี้มาจีบเฉยเฮ้ยแบบนี้นะครับเราจะต้องเป่าให้มันปลิวไป <laughs> โอ้โหอย่างโหดครับผมสายยางที่ทำได้ทุกอย่างเอาละสำหรับคราวนี้ก็ต้องต่อน้ำแข็งงั้นล่ะแบบนี้นะครับแล้วก็แบบนี้อ่าแข็งไปแล้วโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยคราวนี้นะครับผมเราก็จะเอาทิชชู่ใช่ไหมเอาน้ำไปดับก่อนอ่าแล้วก็ปล่อยทิชชู่เปียกครับผมนี่หายไปสองอันก็ยังเหลือเยอะไม่เป็นอะไรโอ้โห คราวนี้นะครับถ้าเราดึงขึ้นไปไม่ได้อ่าดึงแบบนี้อืมแล้วก็ให้ผู้ชายนี่ขึ้นไปแล้วก็ลงมาแบบนี้ลงมาสิเออขึ้นไปเลยดึง เย่โอ้โหไม่เห็นจะยากเดินได้แบบฉลาดมากเพื่อนคราวนี้นะครับเฮ้ยโอ้โหโคตรโหดหายไปแล้วไม่ <laughs> ลงไปไหนวะเนี่ยไอ้บ้าเออค่อยๆดึงโอ้โหเกือบล่วงเอเจ้าเป็ดตัวนี้นี่มันคืออะไรเอ่ย เฮ้ยเลเซอร์งั้นล่ะอุ้ยอย่างโหดมาเลยครับกระเด้งปึ๊บโอ้โห นี่มันฝีมือขั้นเทพเอาละต่อไปก็ดึงอันนี้ลงเปิดอันนี้ดึงขึ้นให้มันกระเด้งอุ้ยโอ้ยกระแทกแทบปลิวแม่ผู้หญิงนะครับมีแบบว่าสามารถเดินได้ด้วยเอข่าวดีนะครับผมเราจะต้องเปิดจุดวาร์ปงั้นเหรอเฮ้ยโอ้ยไม่ต้องโอ้ยเกือบจะไปหาเจ้านักโทษคนนี้กันแล้วเอข่าวดีนะครับผมเราจะทำยังไงกันดีดึงอันนี้ขึ้นเปิดอันนี้ แล้วก็เอออย่างนี้เรื่องลงเรียบร้อยสมกับเป็นคนที่ฉลาดจริงๆเฮ้ยโจรนะครับเด้งดึงเด้งดึง อุ้ยอุ้ยโดนต่อย <laughs> เฮ้ยแบบนี้เอ้าอีกแล้วเราจะต้องรอให้มันแบบว่าผ่านพ้นไปเออไม่โดนนะครับยอดเยี่ยมเอข่าวนี้นี่มีเป็ดเลเซอร์นะครับผมเราจะต้องให้เป็ดนี่เออตายไปก่อนอันนี้ขึ้นอันนี้ขึ้นครับผม เจอกันแล้วเลเวลยี่สิบเจ็ดด้วยความรวดเร็วเอข่าวนี้นะครับมีก้อนหินเราจะต้องดึงอันนี้ลงเปิดก้อนหิน ไม่มันเสกแฟนเราเป็นเป็ด <laughs> สมมุติว่าแบบนี้ เออเออแล้วก็เปิดตรงนี้เฮ้ยก้อนหิน เอ้าไปบังผู้หญิงอีกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ้ายังไงเนี่ยเจอหรือเปล่าเจอกันไม่ได้ปะโถเอาใหม่ฮึบกระแทกหัวไปก่อนเปิดตรงนี้ ฮึบดึง อ๋ออย่างนี้นี่เองไม่เห็นจะยากแต่ก็พลาดไปหลายทีอุ้ยโถส้วมไหนลอง เอ้ยโดนดูดลงไป <laughs> คราวนี้นะครับ เราจะต้องเอาทิชชู่อ่าแล้วไงต่อ เอ้า ไม่ต้องไปหาผู้หญิงนั่นเหรอ แบบนี้ก็มี โอ้โห อะไรนักหนาวะเนี่ย ก่อนอื่น ดึงลาวา ให้มันละลาย แบบนี้ฟรึบอ่า แล้วก็เปิดตรงนี้ปึ๊บ เออ ไปสิ เอาทิชชู่ นี่อย่างเยอะครับผม เป็นเกมที่แปลกดีจริงๆ โอ้โห คราวนี้นะครับ เราจะต้องให้ลาวานี่ไหลมากองรวมสักที่หนึ่งก่อน แล้วก็นี่ผู้ชายอยู่ด้านซ้ายลงมาเลย โคตรเสี่ยงอันตรายจริงๆ โอ้โห ลาวาโคตรเยอะ และทิชชู่ก็กระจายหายไปแบบโคตรจะเยอะ เริ่มมานะครับ เอาลาวาให้หายไปก่อน เอ้า ยังไงวะเนี่ย ห้ามแบบว่า เฮ้ย <laughs> โอ้ย สงสัยต้องปิดรูตรงนี้ก่อน แล้วก็เปิดทิชชู่มาอยู่ตรงนี้ เปิดลาวา เฮ้ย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 โอ้ย โอ้โห ทิชชู่ หายเกลี้ยง ฮึบ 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 เอ้า โอ้โห แบบนี้ก็ได้ <laughs> โอเคนะครับผม คราวนี้ก็เปิดน้ำไหลมากองรวมตรงนี้ เปิดลงไป แล้วก็ เอ่อ ดึงตรงนี้ออก อือหือ ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย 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 เร็วเข้า ได้ทิชชู่อยู่ โหหายไปหลายแผ่น เอ ไปหาผู้หญิง ดึงตรงนี้ลง ดึงตรงนี้ออก โอ้ย โคตรจะง่าย ทำเหมือนจะยาก แล้วก็รอตรงนี้ ดึงออกครับผม เย้ สวัสดี คราวนี้นะครับ จอมเวท ไม่ใช่ นักเล่นมายากล ลงไปซะ เออ แบบนี้ โอ้โห เลเวลสามสิบห้า แต่ความยากก็ไม่รู้จะเรียกว่ายากดีหรือเปล่า เปิดตรงนี้ ปับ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 แอบตายด้วย เอ้ย <laughs> ผู้ชายก็ตายด้วย ปะโถเอ้ย เฮ้ย โดนผู้หญิง อะไรวะเนี่ย เอ้า เมื่อกี้เป็นบั๊กจริงๆนี่ไม่น่าจะโดน จริงไหมนี่ ยอดเยี่ยม เปิดเลย เย่ เป็นเกมที่เราจะได้ใช้สมองนะครับ ในการคิดคำนวณได้แบบยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวสำหรับตอนนี้นะครับ เจอกับเจ้านักเลง เราจะต้องดึงอันนี้ออกแล้วก็เปิดตรงนี้แค่นี้เอง อะไรจะง่ายขนาดนี้ โอ้โห ลาวาโคตรจะเยอะ เราก็แค่ดึงให้เป็นจังหวะแบบนี้นะครับ เออ เฮ้ย โอ้โห ตกลาวา <laughs> แต่ก็ยังผ่านได้ครับผม อืม ปึ๊บ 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 อะไรวะเนี่ย โคตรจะง่าย เลเวลสามสิบเก้าจริงล่ะ คราวนี้ก็ปึ๊บ ปึ๊บ อืม เฮ้ย โอ้โห ชิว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 เลเวลสี่สิบ mega ไอ คิว ไอ คิว ที่สุดจะฉลาดครับผม แบบนี้นะครับ เออ เรื่อยๆเรื่อยๆ เอ้ย คราวนี้ก็เปิดลาวา อ่า แล้วก็ดึงน้ำลงไปละลาย ฟรึบ ฟรึบ ยังไงก็เจอกัน มาเลยผู้หญิง เออ เอาละครับ เลเวลสี่สิบสาม เปิดตรงนี้ ลงไปตายก่อน เปิดน้ำ ไหลลงมา ปึ๊บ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 เออ หายหมดแล้ว ลงไปเลย โอ้โห น้ำท่วม มา World Record สถิติโลกนะครับผม ดึงตรงนี้ ฟรึบ เปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้ แล้วก็ เอ้ย เดี๋ยวก่อน ผู้หญิงนี่จะล่วงหรือเปล่า เฮ้ย เออพอดีเลยใช้ได้ใช้ได้นักวิทยาศาสตร์เอคราวนี้นะครับเปิดตรงแบบนี้ลงไปตายซะนั่นแหละเพื่อนแล้วก็ดึงตรงนี้เฮ้ยใจเย็นเอ้ยเกือบไปต้องใช้อะไรอย่างรวดเร็วนะครับอ่าโหโดนปาบอลใส่โอ้โหคราวนี้เป็นโจรนี่นะครับเปิดให้มันมาตายรวมกันตรงนี้เฮ้ย เออตายหมดเกลี้ยงเฮ้ยอย่าเกิดโอ้ยเดี๋ยวก่อนเปิดตรงนี้อ่าแล้วก็เปิดตรงนี้ ให้ลาวามันไหลลงมาแล้วก็ดึงตรงนี้ปึ๊ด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 เออนี่นะครับเปิดให้หมดเฮ้ยเจอจนได้เหนื่อยเหลือเกินนะครับผมยิ่งเล่นนี่มีอะไรให้เราดึงนี่เยอะแยะไปหมดรวมน้ำกันก่อนแล้วก็เอาละตรงนี้เอ้ยทิชชู่หายหมดเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหเราก็เอาทิชชู่เอ้ยแบบนี้ไม่ได้เอ เปิดน้ำตรงนี้อ่าแล้วก็แบบนี้ โอเค ออกไปให้หมด ลงมาเลยทิชชู่ของข้าเป็นไงคราวนี้ก็เอเดี๋ยวก่อนรวมลาวาแล้วก็เปิดตรงนี้ขึ้น โอ้โหเปิดตรงนี้เปิดน้ำไหลปั๊บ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 ทะลักออกไปให้หมดแล้วก็ลงมาตรงนี้ ทิชชู่ของข้าได้อีกแล้วโอเคนะครับผมน่าจะพอเท่านี้ก่อนก็สำหรับใครที่ชอบเกมลับสมองประลองปัญญานะครับยังไงก็สามารถดาวน์โหลดเกมนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยรับรองว่าสนุกสนานกันอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเกมสนุกๆแล้วก็คลิปใหม่ๆนั่นเองในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ